รักเธอจะไม่อยู่อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้อง ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ได้รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสัก แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งโอกาสก็เพียงพอแล้วใจเธอจะ ไม่ห่วงใยอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่าต้องเข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุด เลยต้องรักเธอไป เธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคน ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจ ที่ฉันก็รักเธออยู่ดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเสียงกับมือเบสของเราครับอีกครับ ขอเสียงกับมือกีตาร์ของเราครับสันครับ หัวหน้าวงของเราครับหุ่นครับ มือกลองเกียนๆของเราครับตั้มครับ เลยต้องรักเธอไป นะน่าจะได้แล้วเหรอพี่ เพลงเพลงสุดท้ายดีกว่าเออก็ใส่ กินข้าวกินอะไรไป เอา แสง มองมามองเธอ ทางที่เราไว้ด้วยกันมา ถูกแล้วคน ทิ้งเธอ จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเป็นขนาดนั้น สองมือจะมีแรงขนาดไหนพี่อ๊อฟครับเพิ่มกีตาร์ในในเอียร์ให้หน่อยครับ ในค่ำคืนที่ อยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ในคืนที่โลกเธอ วันเวลาไม่เคยหยุดเธอ อย่างไรเราคงต้องเดินด้วยกันมา เก็บทุกความคิดหลังเป็นให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นที่หวั่นไหว แต่ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ในคืนที่โลก นาทีที่ความรัก เส้นทางนี้ฉันยัง ไป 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 ไป
ดาวในคืนงดงาม แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินกับทางยาวไกลหัวใจ เอายังไงก็ ความ ความรักยังคงของเราอยู่เติมพลังให้ใจ ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ในคืนที่โลก เส้นทางที่ มาไกล ท้องฟ้า มีแสงนำไป
โอเคแล้วนะฮะ
ครับพี่
อนุญาตนะครับ
ครับพี่
อนุญาตนะครับ
พี่ว่าคนเป็นไปแล้วพี่ว่าถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยต้องลองดูว่าถ้านั่งแล้วแล้วแล้วเรานั่งอย่างเงี้ยแล้วคนยืนหน้าเรา โตโน่ ฮะ เพิ่งมาถึงตอนสามโมงเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับ เดี๋ยวแม่ตามมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน เยี่ยม
โดดเลย
ผมว่าพี่เก่งว่ามันจะยืนเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนจะยืนเต็มตรงนี้แหละ
พี่เก่ง เขาจะไม่มีไม่มีอันนี้มากั้นหรอ
ไม่มีอะไร เช็คแล้วตรงนี้จะยืนหมดเลยหนูถึงวิ่งบอกว่าถ้าหนูนั่งเนี่ย มันจะเห็นไหมต้องคิดก่อนว่าถ้านั่งแล้วเห็นไหม
อย่าตีกันก็แล้ว
ไหนเออเนี่ยเอาหน้าเลยเนาะเอาหน้าเลย
กลัวคนตีกัน
วี ไอ พี เนี่ยวัยรุ่น
ยี่สิบ
เนี่ยรุ่นแล้วรุ่นแล้ว เดี๋ยวหน้าเลยนะหน้าเลยเนี่ย
พี่โน่ขึ้นกี่โมงอ่ะ
สี่ทุ่มครึ่งลูก
สาม โอ้ย รอปีหน้าแล้วนะ สี่ทุ่มครึ่ง
สวดมนต์กัน ไปสวดมนต์กันอยู่
มีวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่อยู่แล้ว
อยู่กับพี่เดี๋ยวพี่เอามาเนี่ย
เนี่ยเออแล้วเราจะอยู่บ้าน ข้างล่างตรงนี้มันไม่มีไม่มีมันมีการ
ขา
ไม่มีลูก
ใส่ต้องหาเก้าอี้มาเอง
เลยตรงเนี้ยยืนหมดเลยเก้าอี้ก็นั่งนั่งไปแต่ว่าจะเห็นไหมเท่านั้นแหละ คือมันต้องลองดูอันไหนลองลองยืนอ่ะแต่ว่าถ้าหนูยืนอย่างเงี้ย
โอ้บัง
อ่ะหนูนั่งนะหนูนั่งนะหนูนั่งหนูเห็นไหม